การคบบัณฑิตและคบคนพาล เมื่อพระบรมศาสดาประทานพรแปดประการแก่พระอานนท์แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชโอรสชื่อ ชุณหกุมาร ได้ให้สัญญากับพราหมณ์ผู้หนึ่งว่า เมื่อตนได้ครองราชย์แล้วจะชดใช้ค่าภัตตาหารที่ตนทำเสียหายให้ เมื่อชุณหกุมารได้ครองราชย์แล้ว จึงมอบทรัพย์เป็นอันมากให้แก่พราหมณ์แล้วตรัสว่า คนพาลย่อมทำคุณที่เขาทำไว้ในอดีตให้เสื่อมสูญ คุณที่ทำให้กับคนพาลถึงมากมายก็ย่อมเสื่อมหมด เพราะคนพาลเป็นผู้อกตัญญู ส่วนบัณฑิตนั้นมีลักษณะตรงข้ามกับที่กล่าวมา พระบรมศาสดาตรัสสรุปชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตในครั้งนี้